ไปดูการเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการของเทศบาลเมืองคอหงส์นะคะ เทศบาลเมืองคอหงส์ได้เปิดสำนักทะเบียนท้องถิ่นศูนย์บริการส่วนหน้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการและอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน ในเขตเทศบาลเมืองคอหงส์และพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ ที่บริเวณชั้นสองของอาคารศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองคอหงส์ถนนบ้านทุ่งรี ตำบลคอหงส์ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เทศบาลเมืองคอหงส์ได้เปิดสำนักทะเบียนท้องถิ่น ศูนย์บริการส่วนหน้าเป็นวันแรก โดยมีนายทวีศักดิ์ทวีรัตน์ นายกเทศมนตรีเมืองคอหงส์พร้อมด้วยนายชวนบริรักษ์ปลัดเทศบาลเมืองคอหงส์คณะผู้บริหารสมาชิกสภา พนักงานเทศบาลเมืองคอหงส์และประธานชุมชน เข้าร่วมพิธีเปิดโดยพร้อมเพรียงกัน เนื่องจากที่ตั้งของสำนักงานเทศบาลเมืองคอหงส์แห่งใหม่ ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนบุญกัน ตำบลคอหงส์ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา อยู่ไกลจากสำนักงานเทศบาลเมืองคอหงส์เดิม อาจจะส่งผลต่อการติดต่อราชการ และการประสานงานไม่สะดวกในการทำธุรกรรมทางทะเบียนราษฎร์ของประชาชน โดยเฉพาะชุมชนบ้านคลองเตย ชุมชนบ้านคอหงส์และชุมชนบ้านคลองเปร ในเขตเทศบาลเมืองคอหงส์รวมทั้งประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง ประกอบกับผู้บริหารเทศบาลเมืองคอหงส์มีนโยบายเพิ่มประสิทธิภาพ และอำนวยความสะดวกในการให้บริการประชาชน โดยประชาชนที่จะมาติดต่อราชการต้องมีความพึงพอใจสูงสุดต่อการให้บริการของเทศบาลเมืองคอหงส์
ในการนี้ครับเทศบาลเมืองคอหงจึงได้เปิดสำนักทะเบียนท้องถิ่นศูนย์บริการส่วนหน้าให้บริการประชาชนในเขตเทศบาลเมืองคอหงและพื้นที่ใกล้เคียงได้เข้ามาใช้บริการโดยเปิดทำการตามเวลาและวันและเวลาเวลาราชการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเปิดให้บริการงานทะเบียนราษฎร์ด้านต่างๆอาทิการแจ้งเกิดการแจ้งตายการแจ้งย้ายที่อยู่การขอเลขหมายประจำบ้านการคัดและรับรองสำเนารายการเอกสารทะเบียนราษฎร์และการแก้ไขเปลี่ยนแปลงรายการเอกสารทะเบียนราษฎร์เป็นต้นนะครับส่วนในอนาคตจะมีการให้บริการงานบัตรประชาชนชำระค่าธรรมเนียมการชำระค่าภาษีและการรับเรื่องราวร้องทุกข์เป็นการให้บริการแบบ one stop service ครับ นายกเทศมนตรีเมืองคอหงกล่าวว่าเทศบาลเมืองคอหงมีภารกิจหน้าที่ในการให้บริการสาธารณะแก่ประชาชนในหลายๆด้านซึ่งภารกิจด้านงานทะเบียนราษฎร์ถือเป็นอีกภารกิจด้านหนึ่งที่สำคัญที่ทางเทศบาลได้จัดให้บริการแก่ประชาชนการเปิดสำนักทะเบียนท้องถิ่นครั้งนี้นะครับก็เพื่อที่จะให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองคอหงและพื้นที่ใกล้เคียงได้รับความสะดวกที่สุดได้รับความรวดเร็วในการติดต่องานด้านทะเบียนราษฎร์มากยิ่งขึ้นช่วยประหยัดเวลาไม่ต้องเดินทางไปไกลครับ
ส่วนหน้าเนี่ยนะครับเป็นความมุ่งหวังความตั้งใจของคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองคอหงส์นะครับตั้งแต่เริ่มต้น นะครับที่ได้เข้ามาบริหารเนี่ยเห็นว่าเมืองคอหงส์เนี่ยเราเนี่ยนะครับ มีระยะทาง นะครับกับเทศบาลใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับที่เราจะย้ายไปทำการเนี่ยมันมีระยะห่างกันพอสมควร นะครับซึ่ง ไม่สะดวก ในการที่จะให้บริการกับพี่น้องประชาชน ฉะนั้น คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเราก็เลยคิดกันว่า เรามี พื้นที่ที่มีศักยภาพโดยเฉพาะศาลาอเนกประสงค์เนี่ยเรามีอาคารขนาดใหญ่ เราน่าที่จะ ตั้ง เป็นเทศบาลส่วนหน้าเพื่อที่จะรองรับการบริการพี่น้องประชาชนในทุกๆเรื่องวันนี้เรื่องแรกนะครับกระดุมเม็ดแรกของเราเนี่ย เราก็เอาทะเบียนราษฎร์ นะครับเพื่อมาบริการพี่น้องกับประชาชนตรงนี้เนี่ยท่านสามารถมาติดต่อที่นี่ได้นะครับเหมือนกับท่านไปที่ที่สำนักงานใหญ่เดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะครับเราก็จะ เพิ่มในเรื่องของ เคาน์เตอร์ one stop service เอาเจ้าหน้าที่มามาคอยบริการพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะ ดูแลพี่น้องประชาชนในทุกๆเรื่องนะครับ
นายจรัสเปรมสุขใจนะคะประธานชุมชนบ้านคอหงหกกล่าวว่าเมื่อทราบข่าวว่าเทศบาลเมืองคอหงได้เปิดสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลเมืองคอหงศูนย์บริการส่วนหน้าตั้งใจมาใช้บริการเป็นคนแรกสำหรับตนเองพอใจกับการให้บริการที่มีความสะดวกรวดเร็วเป็นอย่างมากถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกที่ตอบโจทย์ผู้รับบริการได้เป็นอย่างดีและในฐานะประธานชุมชนจะได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองคอหงได้รับรู้และเดินทางมาใช้บริการที่จุดบริการแห่งนี้
เปิดวันนี้โครงการวันนี้ผมได้ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านรับทราบแล้วนะ สิ่งเป็นสิ่งที่ดีแล้วเนี่ยชาวบ้านประชาชนเขาก็ชมเชยท่านนายกว่าเออเอาโครงการอย่างนี้เข้ามาให้ประชาชนเพื่อลดระยะทางนะครับนะ รวดเร็วครับใช้เวลากำหนดเวลาของทะเบียนราษฎร์กำหนดไว้ด้วยรวดเร็วมากครับผมเราไม่มี สำเนาทะเบียนบ้านนะครับเรามาขอถ่ายสำเนาได้นะเพื่อวันที่สมัครงานบางทีพื้นที่ประชาชนมาจากต่างจังหวัดเนี่ยมาขอทำใช้ บริการอย่างนี้ได้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับผมนะครับตอนนี้ส่วนหน้าครับตามที่นายกท่านก็ได้แถลงไว้นะครับว่าจะใช้บริการหลายๆอย่างครับที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านคลองเตยนี่ผมคิดว่าอีกหลายอย่างตอนนี้ก็มีแล้วสถานที่พยาบาลรักษาแผลทำแผลทะเบียนราษฎร์ต่อไปก็จะมีโรงรับจำนำอีก
ด้านนายวิรพลคงสุขนะคะเป็นอีกหนึ่งคนที่เดินทางมาใช้บริการที่สำนักทะเบียนท้องถิ่นศูนย์บริการส่วนหน้าแห่งนี้พร้อมเปิดเผยว่าตนมีความพึงพอใจในการให้บริการที่เป็นระบบตามบัตรคิวและมีการแสดงระยะเวลาการให้บริการรายละไม่เกิน สิบห้า นาทีซึ่งมีความสะดวกและรวดเร็วมากจึงอยากเชิญชวนประชาชนได้มาใช้บริการ
หอยโข่งครับพอดีแวะมาธุระที่หาดใหญ่ทราบข่าวว่ามีการเปิดงานบริการส่วนหน้าก็เลยแวะมาใช้บริการครับผมวันนี้มาคัดสำเนาทะเบียนบ้านครับผมก็รวดเร็วบริการดีครับแล้วก็สะดวกต่อประชาชน คือสามารถเข้าบริการได้ได้ได้ทุกที่ทุกทุกคือไปทำธุระที่ไหนก็สามารถแวะมาได้นะครับผมสะดวกต่อชาวบ้านครับผมครับ ครับเป็นประโยชน์ครับเป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากๆครับ